โปรแกรมนะคะทดลองใช้นะคะก่อนที่เราจะสร้างโปรแกรมแล้วก็นำไปทดลองใช้เนี่ยเราก็ควรจะให้ผู้ทรงคุณวุฒินะคะช่วยตรวจประเมินนะคะโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นก่อน นะก่อนที่จะไปทดลองใช้นะคะ ทีนี้เนี่ยการตรวจประเมินโปรแกรมก็เหมือนคล้ายๆกับการตรวจประเมินแบบสอบถามในงานวิจัยอะค่ะ วิธีการตรวจเนี่ยก็จะมีการตรวจอยู่ 2 รูปแบบก็คือการหาค่า IOC กับการหาค่า CVI นะแต่ว่าไม่ได้เป็นการตรวจประเมินแบบสอบถาม แต่เป็นการตรวจประเมินโปรแกรม แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณหลินจะยกตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะว่า AI เนี่ยจะสร้างโปรแกรม แล้วก็สร้างแบบประเมินโปรแกรมให้ผู้ทรงคุณวุฒิยังไงนะคะ ใครอยากชมนะคะ อยากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะ เดี๋ยวคุณจะพาพวกเราเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการกันค่ะตามกันมาเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ทาง TikTok นะคะ สามารถที่จะเข้ามาทางหน้าแฟนเพจ writer2research นะคะ หรือว่าพิมพ์คำว่าทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วได้เนาะก็สามารถจะมาดูทางหน้าแฟนเพจได้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ AI ที่เราใช้นะคะก็จะเป็น 2 ตัวนะเดี๋ยวเรามาเทียบประสิทธิภาพกันนะคะ ก็คือ AI ตัว Claude กับตัว Perplexity นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณหลินอาจจะไม่ได้มีตัวอย่างเนาะตัวอย่างเข้ามาแต่คุณหลินจะให้มันสร้างโปรแกรมเลยนะคะ ลองดูซิว่า AI 2 ตัวนี้ทำได้หรือไม่อ่ะแล้วก็ให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอะไรคะ ตัว Chat GPT นะคะเขาบอกว่าเป็น3ตัวนี้เนี่ยเป็นเทพเจ้าเนาะนะคะเป็นเทพเจ้าแห่ง AI นะเราลองมาดูนะคะ เออแล้วตัวไหนหลุดไปนะตัว Gemini นะไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะเออแต่ว่าอยากรู้